สิบ เมนูขายดีหน้าโรงเรียน สำหรับพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงผู้ที่อยากมีรายได้เสริมจากการค้าขายอย่างเราๆ ก็สามารถที่จะหยิบฉวยโอกาสจากการเปิดเทอมของเด็กนักเรียนนักศึกษาทั่วประเทศ ด้วยการขายอาหารหรือสินค้าต่างๆได้ วันนี้เราจะมาแนะนำ สิบ เมนูอาหารของกินที่ขายดีขายได้ และเป็นที่นิยมของเด็กๆ จะมีเมนูอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ชานมไข่มุก ถือเป็นเมนูอาหารเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมมาโดยตลอด เพราะจากการสำรวจเด็กนักเรียนนักศึกษา มักจะชอบความหวานเย็นที่มาพร้อมกับความหนึบหนับ ได้ทั้งน้ำและเนื้อ และมีอยู่เกือบทุกโรงเรียนจริงๆ ที่สำคัญถ้าขายในราคาไม่แพงก็อิ่มอร่อยหนึบหนับเย็นชื่นใจได้เหมือนกัน สอง ขนมโตเกียว เมนูที่ได้รับความนิยมมาโดยตลอดเช่นกัน ไม่มีตกอันดับไปไหน กับอาหารโตเกียวกรอบๆหอมๆ ที่มีไส้ให้น้องๆได้เลือกมากมาย แถมในราคาที่ไม่แพงก็สามารถเรียกลูกค้าเด็กๆได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว สาม ทาโกยากิ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าเมนูออกแนวญี่ปุ่นหน่อย จะสามารถบุกไปถึงหน้าโรงเรียนน้องๆกันจนได้ ขนมที่แต่ก่อนอยากกินทีก็ต้องไปร้านอาหารญี่ปุ่น แต่วันนี้ได้ไปอยู่หน้าโรงเรียนกันแล้ว ส่วนใหญ่จะขายกันในราคา สี่ลูกยี่สิบบาท พ่อค้าแม่ค้าคนไหนอยากมีรายได้เสริม ก็อย่าลืมเมนูอาหารประเภทนี้กันนะคะ สี่ ซูชิราคาประหยัด เป็นอาหารญี่ปุ่นที่หลุดจากร้านอาหารญี่ปุ่น ไปรออยู่หน้าโรงเรียนต่างๆกันไปแล้ว ราคาขายตอนนี้ก็ไม่แพงเสียด้วย ยิ่งถ้ามีให้เลือกหลายหน้าแล้วด้วย ไม่ว่าจะหน้าไข่หวาน หน้ากุ้ง หน้าแซลมอน หน้ายำสาหร่าย รับรองได้ว่าขายดีแน่นอนค่ะ ห้า ยำมาม่า เป็นอีกหนึ่งเมนูที่มักจะขายได้ดี และต้องมีลูกค้าต่อแถวซื้ออย่างแน่นอน ยิ่งช่วงเวลาบ่ายๆ ใกล้เลิกเรียนหรือหลังเลิกเรียน อาหารประเภทยำออกรสเปรี้ยวๆบ้าง น่าจะเป็นทางเลือกให้กับน้องๆนักศึกษา ที่สำคัญการขายเมนูอาหารชนิดนี้ลงทุนไม่สูงมาก แต่ขายได้ดีเชียวละ หก เคป ด้วยความหลากหลายของรสชาติที่ทำให้เคปเป็นอีกหนึ่งเมนูหน้าโรงเรียน ที่ขายได้อย่างต่อเนื่อง ขายไม่แพง ออกแบบหน้าตาอย่างสร้างสรรค์แปลกใหม่ มีหลากหลายรสชาติหลายไส้ เชื่อว่าขายได้ดีอย่างแน่นอนค่ะ เจ็ด ลูกชิ้นทอดลูกชิ้นย่าง เป็นเมนูที่ขายได้ดีเสมอไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายขายง่ายเด็กๆชอบทาน อาจจะเป็นร้านรถเข็นตั้งโต๊ะถาดก็ได้ เพราะได้รับความนิยมพอกันทั้งคู่ ซึ่งลูกชิ้นไม่ว่าจะทอดหรือย่าง ความเด็ดจะต้องอยู่ที่น้ำจิ้ม ใครที่มีสูตรเด็ดรสชาติสะใจ รับรองว่าจะเรียกความสนใจจากเด็กๆได้แน่นอนค่ะ แปด มันฝรั่งเกี๊ยวทอด กรอบๆเท่ๆสำหรับเมนูนี้ เพราะเวลาถืออาจจะต้องยกสูงประหนึ่งคบเพลิงโอลิมปิก ด้วยความบางกรอบโรยด้วยผงปรุงรสต่างๆตามที่ชอบ ซึ่งก็มีทั้งรสชีส ปาปริก้า พิซซ่า โนริสาหร่าย กะเพรา hot and spicy โรยกันทั้งเกี๊ยว ใครที่ทำเมนูนี้ก็อาจสร้างรายได้งดงามตามหน้าโรงเรียนได้เลยค่ะ เก้า ผลไม้รสเข็น ขอให้ได้เป็นผลไม้เถอะ น้องๆไม่พลาดที่จะอุดหนุนกันอยู่แล้ว เป็นเมนูที่กินกันเล่นๆ ไม่เน้นอิ่มหรือหนักท้องจนเกินไป เน้นซื้อกันมาหลายๆอย่าง กินไปเมาไป ยิ่งเป็นผลไม้รสเปรี้ยว ยิ่งไปกระตุ้นต่อมเมาให้ทำงานได้ดี สำหรับผลไม้รสเข็นมีทั้งความหวานความเปรี้ยวความเย็น รับรองขายได้ดีชัวร์ค่ะ สิบ ขนมปังนึ่ง ขนมปังหอมๆนุ่มๆ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่พบได้บ่อยตามโรงเรียน เพราะกินง่ายมีรสหวานจากไส้ถูกใจเด็กๆ มีไอน้ำลอยมาพร้อมกับกลิ่นหอมๆ ยิ่งอยากเข้าไปต่อแถว ใครอยากมีรายได้ก็อย่าลืมขนมปังนึ่งไส้ต่างๆด้วยนะคะ ทั้งหมดก็เป็น สิบ เมนูอาหารของกินที่ขายได้ดีตามหน้าโรงเรียน รวมถึงสถานศึกษาต่างๆทั่วประเทศ และยิ่งถ้ามีทำเลที่ดี ของพวกนี้จะยิ่งขายได้ดีแน่นอนค่ะ